จะทำให้ทีมขับเคลื่อนเดินหน้าได้แรงขึ้นทำอย่างไร พอเราได้ทีมมาแล้วนะครับ เราจะทำยังไงให้ทีมนั้นขับเคลื่อนได้ด้วยดี ที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลทีม หรือการ supervise นะครับ การ support ทีมที่จะทำให้ทีมมันเติบโต จากคลิปที่แล้วที่มีคนบอกว่าการสร้างทีมนะครับ ผมทำงานคนเดียว ผมอยากมีทีม อยากมีคนมาช่วย อยากจะมีคนมาช่วยดูแลธุรกิจต้องทำยังไงบ้างนะครับ ไอเดียการสร้างทีมที่ดีมากๆนะครับ ครั้งที่แล้วได้มีการแนะนำและบอกว่าอันดับแรกเลยก็ต้องคัดเลือกทีมก่อนนะครับ มีการคัดเลือกทีมที่ถูกต้อง การคัดเลือกทีมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าจะต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่อยากเติบโต มีจิตใจที่อยากเรียนรู้ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็มีความคิดบวกนะครับคราวนี้พอเราได้ทีมมาแล้วเราจะทำยังไงให้ทีมนั้นขับเคลื่อนได้ด้วยดี ที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลทีม หรือการ supervise นะครับ การ support ทีมที่จะทำให้ทีมมันเติบโตมีคนกล่าวว่าการดูแลทีมเหมือนเป็นผู้รับใช้คนในทีมเลยถูกต้องครับ แต่ผู้รับใช้ไม่ได้หมายความว่าเราไปเป็นคนรับใช้เขานะครับ แต่ผู้รับใช้หมายความว่าให้ความรู้เขาดูแลเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขาในการที่เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณต้องรู้ก่อนว่าทีมคุณนั้นมีเป้าหมายเดียวกับคุณหรือเปล่า การดูแลทีมมันถึงจะไปด้วยกันได้ ถ้าทีมคุณมีเป้าหมายกับคุณคนละเป้าหมายกัน การดูแลทีมก็จะไปได้ไม่ดีนะครับ แต่ถ้าวันนี้ทีมคุณมีเป้าหมายเดียวกับคุณจะไปได้ด้วยดี เอางั้นถ้าเกิดทีมมีเป้าหมายคนละเป้าหมายกับเราล่ะจะทำยังไง ก็ต้องคุยกันก่อนนะครับว่าทำไมเขาถึงมีเป้าหมายนี้ทำไมเรามีเป้าหมายนี้แล้วเป้าหมายเขากับเป้าหมายเราหาจุดที่มันเชื่อมโยงกันแล้วมันตรงกันได้ไหม ถ้าหาจุดเชื่อมโยงแล้วตรงกันได้เป็นเป้าหมายเดียวกันได้ ธุรกิจคุณหรือองค์กรคุณหรือแผนกคุณก็จะขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีครับ การดูแลทีมอันดับแรกเลยนะครับ วันนี้เราต้องคล้องใจคนในทีมด้วยกัน ถ้าเราเอาใจไปดูแลเราจะได้ใจกลับมาครับ ถ้าเราเอาเงินไปดูแลก็จะได้ต้องเรียกเงินตลอดเวลานะครับ แต่ถ้าเราใช้ใจดูแลก็จะได้ใจกลับมานะครับ การดูแลทีมส่วนหนึ่งของการดูแลทีมก็คือการเข้าอกเข้าใจและรู้ถึงว่าเขามีเป้าหมายอะไรมีปัญหาอะไรบ้าง และคุณสมบัติของผู้นำที่ต้องดูแลทีมให้ดีก็คือการที่ผู้นำจะต้องรู้ Open Mind นะครับ เปิดใจรับรู้นะครับว่าคนในทีมของเรานั้นมีปัญหาอะไรบ้าง เราสามารถช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้บ้าง นี่จะทำให้ทีมนั้นได้รับการ support จากเราที่ดี พอ support ได้ดีทีมก็จะขับเคลื่อนได้ดีครับ จะทำให้ทีมขับเคลื่อนเดินหน้าได้แรงขึ้นทำอย่างไร ก็จะเป็นเรื่องของการ motivation การ motivation ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลทีมครับ การ motivation จะทำให้ทีมขับเคลื่อนได้ดีนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นการ motivation ด้วยคำพูดนะครับ motivation ด้วยการกระทำ motivation ด้วยสิ่งจูงใจต่างๆนะครับ หรือ motivation ด้วยรางวัล motivation ด้วยเกียรติบัตร motivation ด้วยเรื่องของการให้กำลังใจต่างๆนะครับ การ motivation ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ทำให้ทีมนั้นเติบโตได้ครับ หวังว่าผู้ประกอบการนะครับ ลองเอาไปใช้ดูครับ ในการ support ทีม ดูแลทีม เอาใจใส่ทีม และ motivation ทีม อาจจะทำให้ทีมของคุณนั้นเติบโตและขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีครับ ฝากไว้ครับ ขอให้ผู้ประกอบการทุกท่านเติบโตและเข้มแข็ง เอาใจช่วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบคลิปอื่นๆของผมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณครับ